กลับมาอยู่กับเสรีดราม่ากันต่อนะครับไปกันต่ออันนี้เป็นเรื่องของคุณป้าหัวร้อนกระชากผมสาวอาจารย์ <laughs> ประเด็นคืออะไรมะแย่งที่นั่งในรถตู้เหตุเกิดเนี่ยมันเหตุเกิดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่มีรูปกระชากเออมีภาพเคลื่อนไหวกระชากหัวกันแต่เหตุต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดที่แถวรังสิตเขาบอกอย่างนี้เนี่ยเนี่ยดูภาพอาจารย์เขาก็ชากอย่างนี้เลยนะ
อืม
กระชากนี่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 คือภาพที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการด่าทอกันผู้หญิงคนนี้ก็ไม่สู้นะก็ฟังซึ่งมันจะมีอีกคลิปหนึ่งอาจารย์คลิปแรกเอออันนี้คลิปแรกพอคลิปที่สองเนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ คุณผู้หญิงคนที่ถูกกระชากหัวเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้ก็โดนด่าทอมาในรถตู้ เล่าให้ฟังอย่างนี้เนี่ยอันนี้เขาด่าทอกันนะเขาด่าทอกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เล่าให้ฟังอย่างนี้อาจารย์เวลาคนขึ้นรถตู้เนี่ยเวลาไปถึงตอนเช้าๆเนี่ยมันจะมีการเข้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จนถึงสิบสองคนเมื่อครบสิบสองคนเนี่ยรถตู้จะเปิดให้เราเข้าไป คือก็ไม่รู้แหละวิธีคิดอันนั้นเป็นยังไงอ่ะเหมือนถ้าเป็นเราอ่ะเหมือนเราเราคิวหนึ่งเราก็เลือกที่นั่งได้คุณพี่คนนี้เขามาถึงก่อนเขาก็เลยเลือกที่นั่งที่เป็นตัวแรกเลยของเปิดรถตู้มาแล้วเจอแต่ไม่ยอมขึ้นไปก็เลยวางกระเป๋าเอาไว้ ส่วนคนนั้นเขามาเขาให้เหตุผลว่าเขานั่งหลังแล้วมันเวียนหัวส่วนคนนั้นมาถึงก็บอกมาถึงก่อนเข้าไปข้างในสิอย่างนั้นด่า จนผู้หญิงคนนี้ก็อ่าซึ่งผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมากนะคุณผู้ชมคือปกติขับรถไปแต่วันนี้รีบก็เลยนั่งรถตู้ก็อ่าอ่ากูยอมก็ได้ก็เขาก็ยอมแล้วนะอาจารย์ก็ไปนั่งข้างหลังเนี่ยนั่งแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
แล้วคุณพี่คนนี้ก็นั่งอยู่ข้างหน้าที่เบอร์ก็ด่าเขาไปตลอดทางเลยคนนี้ก็ไม่ได้สู้อะไรเงียบก็เงียบคือมันเหมือนแบบ
ก็ได้ที่นั่งแล้วจะด่าทำไมอีกอ่ะ
ก็ยังด่าอีกแล้วคนนี้ก็ไม่ได้ด่าทอนะตามที่เขาเล่าข่าวไม่ได้ด่าทอนะพอเขาก็เล่าออกทีวีแล้วก็เห็นก็ลงพอถึง อนุสาวรีย์ก็ลงจะไปทำงานต่อเพื่อจะขึ้นบันไดเลื่อนนั่นแหละค่ะก็ถูกกระชากลงมาอาจารย์
เออ
ภาพรวมเป็นอย่างเงี้ยเอายังไงดี
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกก็ว่างงมากเออยังไงอ่ะ
คือถ้าเกิดสมมติเขาไม่ยอมย้ายให้แล้วโกรธมันก็ยังอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง ยอมไปหมด
แต่นี่เขาก็ย้ายให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วจะไปกระชากหัวเขาทำไมอีกอ่ะ
ไม่รู้ละโมโห
อะไรคือเหตุผล
ก็โมโหตั้งแต่วินาทีแรกที่โมโหแล้วไงยังไม่จบ
เอา อันนี้เขาเรียกพานไหม
ซึ่ง ซึ่งวันพอเขาโดนกระชากผมวันนี้นะครับคุณผู้หญิงโดนกระชากผมเธอก็ไปแจ้งความขอกล้องวงจรปิดจากมุมเนี้ยแล้วก็เธอที่มีมือถืออีกสองคลิปไปแจ้งตำรวจแล้วคืออย่างนี้เนี่ยมันหาตัวไม่ยากเราก็ขึ้นทุกวันต่อให้ ในที่สุดก็พบตัวนะครับก็โดนตำรวจจับแล้วแล้วก็โดนแจ้งไปสองข้อหาอาจารย์ดูหมิ่นซึ่งหน้าที่ด่าเขาเนี่ยจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับรวมทั้งทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ก่ออันตรายแก่จิตใจก็จำคุกไม่เกินสองเดือนปรับอีก สี่หมื่น บาทที่ก๊อฟเล่าเรื่องอย่างนี้เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมมันมีปรับมันมีจำคุกถ้าเราใจร้อนขนาดนี้ โอกาสที่เราจะโดนจำคุกโดนปรับ
ไม่คุ้ม
เนาะอาจารย์
สงบซะจะดีกว่าจะเสียตังค่าปรับทำไม ถูกไหม แล้วก็ถ้าสมมติว่าการติดคุกไม่รอลงอาญา มันจะเป็นยังไงถ้าต้องเข้าคุก
ใช่ติดคุกเดือนหนึ่งนะแค่ไม่ได้ที่นั่งซึ่งไม่ได้ไม่ได้ด้วยแค่ได้ที่นั่ง
เออ สงบอารมณ์บ้างเถอะ
เนาะ
อืม
ต้องเป็นห่วงเรื่อง ก็ต้องเรื่องสงบอ่ะเนาะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเอาเรื่องนี้มาอย่างที่อาจารย์แนะนำว่าต้องสงบอารมณ์แล้วก็อาจารย์สอนก๊อฟเสมอว่าคนฉลาดเวลาทำอะไรเนี่ยให้จะจะนึกไปถึงจุด
ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น
ผลลัพธ์ปลายทางเนี่ยถ้าฉลาดจะรู้ว่าถ้าฉันกระชากเขาด้วยความสะใจอ่ะฉันอาจจะโดนปรับ หนึ่งหมื่น หรือ สี่หมื่น บาท
คิดเรื่องพวกนี้สิ
แล้วดีไม่ดีท่านทำเกิดไปมีเคยฉันเป็นคนทำอย่างนี้มาแล้วฉันจะติดคุก
ติดคุกนะ
ดังนั้นอาจารย์บอกเสมอนะเนี่ย คิดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วค่อยทำใจเย็นๆจริง
ใจเย็ นๆ
อ่ะเรื่องนี้ก็ใจเย็นๆใจเย็นๆไปเปิดที่บ้านก็ได้ไม่ใช่เปิดกลางสภาเรื่องของนายรณเทพอนุวัฒน์สส พรรคประชารัฐ จังหวัดชลบุรีเขาเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีการเปิดภาพผู้หญิงเปลือยในระหว่างอภิปรายร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วาระสองเครียดหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็มีคนซูมแบบซูมไปจนเห็นภาพอ่ะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้อ่ะเนี่ย
อ้าวเขาปฏิเสธได้
เขาก็บอกอย่างนี้ว่า
เขาไม่ได้รู้รูปปอเขากำลัง
ใช่
ดูกรณีที่คนขอความช่วยเหลือ ผู้หญิงคนนี้อาจจะถูกบังคับถ่ายก็ได้เขากำลังพินิจพิจารณา
เนี่ยมือนี่คือแหวกอยู่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะแหวกแวบแวบแวบให้เห็นชัดๆขึ้น เฮ้ออาจารย์เอางี้ คนก็ไปร้องให้คุณชวนเนี่ยประธานรัฐสภาเนี่ยตั้งคณะกรรมการไต่สวนให้หน่อย คุณชวนบอกเลยว่าไม่สามารถตั้งคณะกรรมการสอบสวนได้เพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคลและการนั่งดูรูปอะไรก็ตามไม่ขัดต่อระเบียบการปฏิบัติตนในห้องประชุม ก็เลยฟ้องร้องไม่ได้ส่วนเขาก็อย่างที่บอกแหละอาจารย์เอาอย่างนี้ภาพมันออกมาแล้วไม่ขัดระเบียบหรอกอาจารย์
เราไม่รู้ประธานพูดเราจะไปเถียงประธานได้ไง
เนาะแต่หนูขัดใจอาจารย์
อ้าวคืออย่างนี้ ที่เขาพูดเองไงตัวเขาบอกว่าผมพังหมดแล้วอนาคตผม
อืม จริง
ใช่ไหมเพราะว่าประนามกันอย่างนี้ไม่ให้ความเป็นธรรมกับผมเลยเพราะฉะนั้นคุณชวนจะจัดการหรือไม่จัดการเขาโดนสังคมจัดการไปเรียบร้อยแล้ว
จริงอันนี้สำคัญซึ่งเอาจริงนะภาพ
ส่วนถ้าเกิดคุณชวนบอกไม่ผิดก็ไปเถียงคุณชวนไม่ได้แล้วเขาเป็นประธาน
เมื่อกี้มีภาพอินเสิร์ตมาหนึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เกิดครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เคยเกิดแล้ว คุณณัฐสสกรุงเทพเนี่ย
อ่าฮะ
แกก็เคยทำแบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกแหละมันก็ไม่ได้มีการถูกตั้งคณะกรรมการอะไรแต่มันก็เป็นเรื่องของการสังคมก็ประณามกันไป
สังคมประณามไปเรียบร้อยเขาเขาบ่นเองเขาพูดเอง
เนาะ จริง
เขาบอกเขาแย่แล้วสังคมให้ความเป็นธรรมกับเขาเลย
เอาอย่างนี้ฝากเอาไว้ละกันก็ไม่ควรจะเปิดแหละ
คือเขาอธิบายได้แต่คุณจะเชื่อหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
จะเชื่อหรือไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่งเนาะสองเรื่องเอามาฝากกันเรื่องอารมณ์ร้อนกับเรื่องทำเรื่องที่เหมาะที่ควรที่ถูกกาลเทศะถ้าเธอช่วยแบบนี้เธอไปช่วยกรรมการบอกอยู่นี่ สมมุติอาจารย์ก็เป็นทีมเดียวกันมีมีคนส่งมาเป็นรูปโป๊มาช่วยกันดูซิว่าเขาอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
เออมีพยานซะหน่อยก็ดี
คนจะได้ไม่ด่าเนาะอย่างน้อยเวลาใครไม่ด่าบอกโนฉันอยู่ทีมงานฉันบอกทีมงานแล้วว่ามาดูซิเด็กผู้หญิงคนนี้มันอยู่ในที่ที่ทำให้ต้อง ก็จะไม่มีคนด่าแต่พอดูคนเดียวเงียบๆแหวกๆใช่มันก็คิดไปได้ว่าไม่ได้น่าจะช่วยคนอื่นไม่พูดดีกว่าช่วยอะไรอ่ะมาดูดีกว่าข้อความจากทางบ้านมีข้อความจากทางบ้านแน่ๆช่วงสุดท้ายและช่วงท้ายๆแล้วมาดูกัน
เห็นบอกนั่งห่างคนอื่นเยอะนี่
ส่งข้อความมาอาจารย์ทำไมใจร้อนแบบนี้ไม่คุ้มจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนนั้น
ไม่คุ้มใช่
จริงผู้ชมไม่คุ้มนะ หลายต่อหลายครั้งที่ก๊อฟกับอาจารย์เอาเรื่องใจร้อนอย่างเงี้ยมาผลคือคนที่ทำก็ถูกจับเนาะถูกจับถูกปรับ
ใช่โดนปรับ
จริง เฮ้อ คนเราถ้าไม่เคารพกฎระเบียบที่ถูกต้องแล้วพอวันหนึ่งเขาได้มาเป็นผู้นำกฎหมายที่มีเขาอยู่เขาคงอยู่เหนือกฎหมาย
ใช่ คือถ้าเกิดทำผิดแล้วไม่ให้กฎหมายจัดการเนี่ยคนคนนี้จะต้องอยู่เหนือกฎหมายตลอดไป
หรือไม่เขาก็จะเปลี่ยนกฎหมายเนาะให้เขารอดไปเรื่อยๆเนาะดังนั้นก็น่ากลัวนะครับคนแบบนี้รัฐประชาชนจะมีแนวทางทำอะไรได้บ้างให้พ้นจากวังวน
ใช่ ฉันต้องถูกตลอดเวลา
วังวนแบบนี้
ไม่ได้
ทำอะไรได้บ้างอาจารย์
ไม่ได้ หนึ่งคนคนหนึ่งก็อยากจะเป็นใหญ่ตลอดกาล
อืม
ต้องการที่จะเป็นคนที่สามารถกลับเมืองไทยได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันยังไม่เกิดขึ้นมันก็ยังไม่จบ อีกคนหนึ่งต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
ครับ
และถ้าตราบใดยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้เขาก็ยังไม่จบ
มันก็ยังมีวังวนอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
เอางี้รัฐก็คงเขาก็ต้องไปคุยของเขาแหละว่าจะทำยังไงให้มันซอฟที่สุดประชาชนเข้าใจที่สุดเราในฐานะประชาชนเราทำยังไงให้รู้เท่าทันเรื่องนี้
เราก็เชื่อตัวเราเองอย่างเช่นเราเป็นคนภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์เราก็ดำรงของเราอยู่นี้ต่อไป
ครับ อ่า เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายตามครรลองกองธรรม
ส่วนถ้าทัวร์มันจะมาลงก็จะไปสนใจทัวร์
เนาะ ช่างมัน
เราคือตัวเรา
จริงนะฮะเอาไปต่อเชิญข้อความต่อไปเลย สรุปจุดไม่ติด ใช่อันไม่ต้องพูดค่ะอันนี้ข้างในถึงขั้นบอกกลัวไม่เข้าใจฉันทราบเลยจ้า จุดไม่ติดอาจารย์
ไม่ติดจำนวนคนขนาดนั้นไม่ติดหรอก
อ่าอาจารย์ผู้จำนวนคนก็น่าจะรู้นะคะว่าเรื่องอะไร จริงๆคนก็เยอะประมาณนึงแหละแต่อย่างที่อาจารย์บอกแหละมันมีสีอื่นมาแซม
คือถ้าเป็นสีเดียว เกินแสนยังไม่ติดเลยเกินล้านมันถึงจะติด
เนาะก็ถ่ายเยอะๆไว้แต่มันเห็นสภาพเขาเรียกขนาดของสนามขนาดของสถานที่ก็จะรู้ว่า
อุ้ยถ้าคนยืนห่างกันขนาดนั้นหลอมแหลม
เนาะอ่ะไปข้อความต่อไปเชิญครับ ใช่คุณก๊อฟอะไรก็บอกพวกนี้ขอโทษใคร คุกโคโคตรก๊อฟโคตรคุกคามจากการพูดจาตะคอกเสียงให้ส่งตัวแทนออกมารับหนังสือใช่
ใช่ เขาน่ะคุกคามคนอื่น
จริงก๊อฟมาใช้คำว่าโคตรคุกคามเพราะว่าอะไรเราอะแค่ไม่ เรารู้อยู่แล้วถ้าเราพูดมึงก็ด่า กูก็เลยไม่พูดพอกูไม่พูดมึงก็ด่าภาพอ่ะเนี่ยโคตรจะคุกคามจริงๆเพื่อนคือเขาไม่รู้จักกับศิลปินดาราหลายท่านก็ยังพูดว่าพูดไม่พูดพูดไปก็ต้องโดนด่าแน่ๆเลยอ่ะพอไม่พูดก็โดนด่าทุกคนอึดอัดไปหมด นี่แหละนี่คือสิ่งที่เราคุกคามเขาจำเอาไว้เอาไปต่อไปต่อ โถคุณก๊อฟเขารู้กันหมดแล้วว่าใครที่ที่ใส่เสื้อผ้าลายที่เบิกเงินโดยไม่ขึ้นเวทีอ๋อเซเลบคนนั้นใช่ไหมก๊อฟเอ่ยไม่ได้ไงอาจารย์ก็ก็ก็ว่าคนรู้หมดแล้วแต่เราก็
อย่าไปเอ่ยเลย
เอออย่าไปเอ่ยชื่อเขาคนรู้ทั้งประเทศแหละเขาว่า ขนาดเว็บไซต์นางงามยังเอ่ยชื่อเขาเลยก็งงมากเอาไปต่อเชิญข้อความต่อไป ผมคนนครศรีธรรมราชยังไม่เคยคิดจะไหว้ไอ้ไข่เลยเอาเดี๋ยวก่อนมันกลายเป็นพุทธพาณิชย์ไปแล้วพระทำให้คนงมงายอ่านี่เป็นเรื่องของความเชื่อ เราก็ไม่ไม่วิพากษ์วิจารณ์กันใครไหว้พระก็ไหว้ใครเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เชื่อนะอาจารย์เนาะ
<laughs> ใช่ เราไม่ดูถูก
ใช่
ส่วนตัวเราจะนับถือไม่นับถือก็เป็นสิทธิ์ของเรา
ใช่เป็นสิ่งของเราอย่าไปตำหนิติเตียนเขาเนาะอ่ะข้อความโรอ่ะมาแล้วอยากให้รัฐอยากให้รัฐชุดนี้หรือหรือชุดต่อไปช่วยเร่งการปฏิรูปการศึกษากับสาธารณสุขเป็นเรื่องด่วน
เขากำลังทำอยู่นะ
เขากำลังทำอยู่ใช่ใช่เขาว่าเขา
กำลังทำอยู่
นี่เขาทำอยู่
เขามีเวลาห้าปีนี่ทำไปสองปีครึ่งแล้ว
ใช่เพียงอาจจะด่วนไม่ทันใจเราละแต่การเปลี่ยนแปลงมันต้องใช้เวลามันต้องศึกษานะอาจารย์เนาะ
ใช่
อ่ะช่วงสุดท้ายละอาจารย์ม็อบก็จุดไม่ติดไปแล้วเรามาจุดใจคนชมผู้ชมของเราหน่อยให้ฟูและอยู่ต่อไปได้เนี่ยฝากข้อคิดในค่ำคืนนี้หน่อยอาจารย์เชิญครับ
อยู่ประเทศใดเคารพกฎหมายประเทศนั้น
ครับ
เมื่อทำผิดกฎหมายตำรวจและศาลเขาจัดการ ก็อย่ากล่าวหาว่าถูกคุกคาม เพราะมีคนที่โดนแบบนั้นไม่ถึงร้อยคน
ครับ
คนมีจำนวน หกสิบเจ็ด ล้านคน เขาไม่โดนตั้งเยอะแยะ ก็แปลว่าคำว่าคุกคามไม่มีจริง
อืม
นอกจากวาทกรรมของคนที่ทำผิดกฎหมาย และไม่ต้องการให้กฎหมายจัดการ
ตามนั้นนะครับเอางี้วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับอาจารย์เสรีก๊อฟและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ